บุรีรัมย์คุณผู้ชมเหตุเกิดจากความเหงาค่ะ ผู้หญิงคนหนึ่งเธออยู่ในสถานกักกันนะคะของโควิด สิบเก้า แล้วเธอบอกว่าเหงาก็เลยตั้งวงเล่นไพ่ซะเลย แต่ว่าไม่พอแค่นั้นเธอโพสต์ภาพไงลงโซเชียลภาพถึงตำรวจค่ะตำรวจก็บุกจับคาวงไพ่พร้อมพวก สี่ คนค่ะ สาวคนหนึ่งโพสต์ Facebook นะคะ ตั้งวงไพ่เล่นในสถานกักตัวแห่งหนึ่งที่บุรีรัมย์แล้วก็มีข้อความด้วยบอกว่าข้าวฟรีน้ำฟรีเต็มที่เลยเรานี่เขาว่าอย่างนั้น แล้วก็โพสต์อีกว่าคุณหมออสมต่างๆ ก็ดูแลเป็นกันเองมาก สมัครใจวิ่งซื้อข้าวของที่เราต้องการด้วยความจริงใจ ทุกคนใส่ใจมากไม่บ่นสักคำทีแรกคิดว่าคงได้อยู่แบบเครียดๆนี่พอโพสต์แบบนี้ไปเป็นยังไงล่ะ เรื่องนี้รู้ถึงตำรวจสภ.บ้านกรวดค่ะ ก็เลยไปจับกุมทันที เล่นไพ่กันอยู่อย่างเมามันเลยนะคะ จับกุมวงไพ่ได้ สี่ คนค่ะ อายุประมาณ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบแปด ปี อันนี้รวมถึงคนโพสต์ด้วย คนโพสต์ยอมรับว่าโพสต์จริงค่ะ เพราะว่ารู้เท่าไม่ถึงการเออเปิดการ์ดรู้เท่าไม่ถึงการนะเพราะว่าตั้งวงไพ่เพราะเหงา ทีนี้ตำรวจจะต้องรอให้ผู้ถูกกล่าวหาทั้งหมดพ้นจากการกักตัว สิบสี่ วันก่อนนะคะ จะนำตัวมาดำเนินคดี ซึ่งก็จะครบกำหนด สิบห้า สิงหาคมนี้อย่าทำเลยนะคะ
ครับ น่าแปลกใจนะคนที่เขากลัวเขาก็กลัวจริงๆนะฮะ
เออ เออ
คนที่ไม่กลัวนี่ก็คือไม่กลัวเลย
ค่ะ
สวัสดีครับ ผมจัดทีมะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe YouTube ข่าวช่องวัน จะได้ไม่พลาดทันข่าวทันทุกเหตุการณ์ เปิดเผยทุกความจริง จากทีมข่าวช่องวัน เข้าถึงข่าวเข้าถึงคุณ